จาก 190 เหลือ 39 บาท จิ้มจิ้มจิ้ม สวัสดีค่ะ พี่เก๋นะคะมาสเตอร์เก๋ Passion Power Profit วันนี้ พาเพื่อนโอกับเพื่อนตุ๊ก มากินร้าน San Kyu นะคะ ได้เลยว่าวันนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆ แต่ไม่รู้ว่าเทปนี้ออกไปโปรโมชั่นอาจจะหมดแล้ว ร้านนี้มีหลายสาขามากนะ ตอนนี้เขามาเปิดสาขาใหม่ที่เอกมัย แล้วรู้สึกเขาจะนำเข้าเนื้อมาเองเลยนะ จอดรถง่ายดูดิ ที่จอดรถกว้างขวาง นี่เลยโปรโมชั่นลดแรงโปร 9.9 นะคะ 11 โมงถึงตี 2 ดึกๆก็กินได้นะ เที่ยวเสร็จแล้วก็มากินต่อ ดูดิ Baby karubi จาก 190 เหลือ 39 บาท Honetsuki karubi 499 บาท เหลือ 69 บาท
เนื้อส่วนซี่โครงที่มีไขมันกระจายอยู่ทั่ว ถือเป็นเนื้อยอดฮิตในหมู่คนญี่ปุ่น และข้อสำคัญไม่ควรย่างนานเพราะจะทำให้เนื้อเหนียว หมดความอร่อย
สาขาที่โปรโมชั่นนะ ซอย 23 ร้านนี้แล้วก็สายไหม อเวนิวนะครับ นี่เลย ไปเข้าไป นี่นะ หน้าตาบรรยากาศ นี่นะคะ San Kyu Yakiniku เมนูเขา ปกติถ้ามาร้านนี้เราก็จะกินเนื้อไอ้นี่ด้วย เราจะกินลิ้น ที่เราสั่งอันนี้คือโปรโมชั่นของเขา ปกติเขา 499 เขาเหลือแค่ 69 บาท แล้วที่นี่เวลาที่เรามาเนี่ยปกติเราจะสั่งลิ้นวัวคัดพิเศษนะคะ 349 บาท นี่ลิ้นคัดหนานะคะ 499 แล้วก็ปลายลิ้นวัว 199 นะคะ เมนูเยอะมากนะคะ เพราะเขาเป็นร้านที่ขายเนื้อเอง เซตเมนูกลางวันก็มีนะคะ เมนูนะคะ เรามากันทั้งหมด 3 คนนะคะ เกสของเก๋ก็คือเพื่อนโอนะคะ เพื่อนตุ๊กนะคะ เรามากันถึงขั้นแยกเตานะคะ เพราะว่ามีคนบอกว่าเขาจะกินคนเดียวแบบนี้เลยนะคะ เขาเลยจัดคนเดียว 4จานมารวมกันนี่คือรวมกันแล้วนะคะ ว่าเขามี น้ำจิ้มของเขาแบบ ชอบมากนี่คนนี้เขาใส่น้ำจิ้มขนาดนี้เลยนะคะ
โหเลอะเทอะเละเทะละ
เลิศมากนะคะมีกระเทียมมีพริก ก็นี่ นะคะผสมผักเวลาที่ผักมานะคะ เต็มคราบนะคะเต็มคราบนี่สุดโปรเขาสุดยอด ไม่อยากบอกลดแรง คิดดูดิ Baby karubi จาก 190 เหลือ 39 บาท
เคสั่งค่ะ
แล้วก็ โฮเนตอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกนะครับ Honetsuki karubi จาก 499 บาท เหลือ 69 บาท โอ้ my god โปรโมชั่นจัดแค่ 3 สาขานะคะ โครงการเอกมัย สุขุมวิท 23 แล้วก็สายใหม่ เอเวน
สายไหมสายไหม
เอาสายไหม สายไหม สายไหมเอเวนิวนะคะ นี่วันนี้แล้วเวลาที่กินกับเนื้อย่างนะคะ บอกได้เลยว่าเวลาวิธีการกินที่อร่อยมากนะคะ เราสั่ง นี่ผักรวมมี อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้มันติดกระดูกด้วยเนาะ
ฟักทองค่ะ มีหอมนะคะ มีต้นหอมญี่ปุ่น แล้วก็มีมะเขือม่วงนะคะ แล้วก็ butterhead จะบอกเลยว่าอันนี้นะคะ มีน้อยมาก ร้านเนื้อย่างส่วนใหญ่ไม่มีเพราะต้นทุนสูงค่ะ นะคุณจะเห็นแต่ผักหอมทั่วไป คุณจะไม่เห็น butterhead แต่ซานคุง จัดให้นะคะ แล้วก็นี่น้ำจิ้มผักนะคะ สุดยอดจริงๆ นี่ เพื่อนตุ๊กก็ทุกคนเขาก็สั่งของส่วนตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวมาคอมเมนต์นะคะว่า ร้านนี้เป็นยังไงเพื่อนเก๋แนะนำนี่นะคนนั้นไม่ก้มหน้าก้มตา
มันจะไหม้แล้วค่ะ
กินแล้วยังคะกินแล้วยังคะ
ยังเลยค่ะมันจะไหม้แล้วค่ะ
โอ้เขาปิ้งอย่างเดียวค่ะเทคนิคของเขาปิ้งอย่างเดียวค่ะ
จริงว่าเดี๋ยวกินทีเดียวค่ะ
เขาไม่ปิ้งไปกินไปนะคะแล้วคนนั้นเขาไม่กินผักด้วยนะคะ
ไม่ค่ะไม่ทันใจค่ะ
คนนั้นเพื่อนโอไม่กินผักด้วยนะ เพื่อนตุ๊กเป็นไงคะ
ไม่ธรรมดาก็กินแต่วันนี้เนื้อมันลดแล้วค่ะต้องกินเนื้อเยอะ
อ๋อโอเค จัดไป เป็นไงคะ
ๆมือเลยค่ะ ติดกระดูกนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราก็มือตลอดเลยนะคะมือ แค่อย่าแทะให้ฟันหักแค่นั้นค่ะ ก็เคยกินแลมที่แพงมากค่ะ จานละ40,000ค่ะ
ค่าหักฟันเท่าไหร่
ใช่แค่นั้นแหละค่ะ กัดไปปั๊กฟันห้าหัก เก๋สไตล์นะคะการกินเนื้อย่างนะคะพี่เก๋จะเอาผัก butterhead บอกแล้วว่าน้อยร้านที่จะมี butterhead ส่วนใหญ่จะเป็นผักหอมนะแล้วก็ใส่กระเทียมนี่ใส่กระเทียมนิ่มๆเลยนะครับใส่กระเทียมเข้าไป มันร้อนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อ เนื้อย่าง นี่เนื้อจิ้มเข้าไปนะคะจิ้มจิ้มจิ้ม นะครับจิ้มเข้าไป แล้วต้นหอมญี่ปุ่น เวลากินเนื้อย่างต้นหอมญี่ปุ่น is a must เหมือนกันนะคะน้อยร้านที่มีเหมือนกันไม่ได้มีทุกร้านโอ้ยร้อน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  นี่อย่างนี้เลย หรือกินแยกก็ได้ นี่แล้วก็ห่อเลยนะ นี่เลยนะคะห่ออย่างนี้เลยนะคะ แต่อย่าดูตอนยัดเข้าปากนะคะเพราะปากเล็กไม่หมดเดี๋ยวไม่สุภาพกินอย่างนี้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะของแถมที่เขาให้มาฟรีๆคือไอติมมะพร้าว เขาบอกมาจากมหาชัยอร่อยอยู่นะคะ สั่งได้ไม่จริงๆแล้วไม่อั้นแต่เกรงใจเขาก็สั่งแค่2ถ้วยพอ นะ แล้ววันนี้พี่เก๋ก็ให้คะแนนเลยแล้วกันว่า เนี่ยเป็นร้านที่ตอนนี้เขาโปรโมชั่นอยู่ดีมากๆแต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกทันไหม ก็กินเนื้อซี่โครงกับเนื้อนี่คะแล้วก็บรรยากาศการ take care ดูแลอาหารเลยแล้วกัน2จานนี้ให้ไปเลยนะคะ 8.5 นะ แต่บรรยากาศหรือว่าการ take care ของเขาเด็กสำหรับเด็กเนี่ยให้ไปเลย10เขาดูแลใส่ใจเราอย่างดีนะ ก็อิ่มอร่อยนะคะช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นเขา ก็เลยมาทานทีหน่อยนี่เอาง่ายๆอาทิตย์หนึ่งนี้มา4หนแล้ว <laughs> อาทิตย์ครึ่ง10วันนี้มา4หนแล้วนะคะคุ้มนะคะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปของพี่เก๋นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกิ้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 งนะเพราะว่าพี่เก๋ก็พาไปกินแต่ของอร่อยเพราะของอร่อยมันทำให้เรามีความสุข จบแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย